สรุปออกไม่ได้สักคน
แล้ว
จอดรถไว้นี้
สัญญาณไม่ดีเลย สัญญาณไม่ดีเลยตั้มอ๋อสัญญาณมีแล้ว
เอ้ยดีแล้ว ถ้าสัญญาณไม่ดีมันไม่มีคนคอมเมนต์มา
ไม่เป็นไรช่างมันอัดไว้เดี๋ยวให้มันคอมเมนต์ตอนหลัง ตั้มมาทำอะไรลูก
ร้อน
ครับวันนี้มาร้องเพลงครับผม
ทำไมหน้าหล่อใช้ซิเซโดใช่ไหม
ใช่ครับผมชิเซโดดีมากครับ หน้าใสไร้สิวเลยครับไร้ริ้วรอย
แอบดู4โพดำซิเปลี่ยนเก่งใน
เปลี่ยนไงครับไม่ใส่ครับผม
เธอไม่ใส่เหรอ
เราไม่ใส่กางเกงในครับผม
วุ่นวายเนอะ4โพดำนี่มา4คนทีมงานตามมา95คน
อุ้ย
เออ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ถ่ายย้อนแสงมองไม่เห็นกันเลย
เอาเพราะย้อนแสง
ย้อนแสง แล้วจะเห็นแก้มไหมอะ
แก้มตรงแสงค่ะ
ที่ร้าย
กัน
คนกำลังมีความรักครับ
นี่ไงคู่จิ้นของควีน กำลังดังเนาะคู่นี้ เขาควรใช้คำว่าอะไรครับแก้ม
ไม่อยากจะพูด อุ้ย ร้ายจุง
คนดูตั้ง146คนเนี่ย
แต่ว่าปกติของเรากี่คนนะที่เรา4โพดำอ่ะ20 กว่าคน
อีบ้า
20 กว่าคนไหมครับ
อย่าสิเดี๋ยวเขามาดูย้อนหลังกันเดี๋ยวเขามาดูย้อนหลังกัน วันนี้มาร้องเพลงเนาะ
มาร้องเพลงครับ
มาร้องเพลงค่ะ
ดูขาดูขา
งานชิเซโดดีดีนะ
เซโดมีคนมาเดิน
ปี
แบบ
ข้างบนแต่งตัว
แสงแสงสว่างไปไหม
แข่งเวอร์ไหมอ่ะ
ฟุ้งฟุ้ง
แต่งดีจน
ฟิง
ดูดิคนมากดไลค์เต็มเลยอ่ะกดไลค์ให้ใครอ่ะ
ชอบนะเวลาที่มันแบบมีแบบ
หัวใจมีแบบว่าไปกดไลค์ฟิวอ่ะดี
4โพดำทำเพจยัง
มีแล้วครับ
นี่นะครับ
คนตามกี่ล้านพูดสิ ไปแชร์ฉันสิ ไปแชร์ฉันหน่อยสิ ต้องเล่นนะฮะเพราะต่อไปเนี้ยพอเวลาไม่มีรายการเราก็ถ่ายรายการผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์
พี่เอกกี้ครับเจ้าของร้านเขาถามว่าพี่เอกกี้ไม่ทำงานเหรอ ไลฟ์
ไม่แก เราคงไหวเขาอยู่โอ๊ยคนดูเยอะขึ้นแล้วว่า
ดีไงพวกผมมาไง พวกผมมา
ไปดีกว่าไปหาแต้วดีกว่า
พี่แต้วพี่แต้ว
แต้วเสร็จหรือยังลูก นี้เหล่าบรรดาช่างหน้าแล้วก็ช่างผมมือหนึ่งของประเทศไทย
มือหนึ่งคือมือเดียว อีกมือหนึ่งกินขนมอยู่
อีกมือหนึ่งกินขนมอยู่นะ
มือหนึ่ง
นี่อุ้ยตายแล้ว มีใครเป็นผู้ชายแท้บ้าง
เพอเจอละ
พี่ประกาศไงพี่ประกาศ
เกลียดตรงนี้
ประกาศเล่าสิว้า เล่าสิ
อย่าทำอย่างนี้กับพี่ใส
หนูอยากรู้ อุ้ยตายแล้วอยู่ตรงนี้สิทำไมคะที่รัก ทับอะไรคะลูก
พับกล่อง
โอ้ยเก๋ๆนะ งานเขาใหญ่นะ แล้วก็นี่นะคะคือ ห้องของแต้วนะฮะแล้วก็ ท็อปจรนกำลังแต่งหน้า นี่คือบรรยากาศงานในวันนี้นะ เดินตามมานะฮะ ว่างมาก <laughs> ข้างบนนะฮะก็จะเป็นงาน <laughs> อันนี้ผู้ที่ดูแลป้าตือนะฮะ ที่ชอบถ่ายรูปให้ตือใช่ไหมฮะ <laughs> ให้ป้าตือ ข้างบนก็จะเป็นงาน เรายังไม่ขึ้นไป โรงแรมนี้สวยเดินตามมาสิ โส อีกกี่นาที
ไม่เกิน5 นาทีค่ะ
นี่
ไม่เกิน5 นาทีค่ะ
โอเค คน brief script ดูแล โอ้ย สว่างเกิน ป่ะ งานใกล้จะเริ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้ามีโอกาสก็จะเดี๋ยว ไลฟ์ให้ได้ชมกัน ว้าวว้าว